สวัสดีครับ จบแล้วกับงานทดลองคุมทีม Colon de Santa Fe นะครับ อ่าไม่ใช่ร้านซานตาเฟ่ร้านอ่า <laughs> เบอร์เกอร์นะฮะ ก็เป็นชื่อทีมสโมสรจากลีกดิวิชั่นหนึ่งของอาร์เจนตินานะฮะใน Data Original นะครับ อ่า อ่าจะเริ่มจากแผนก่อนนะครับผมเปลี่ยนแผนแล้วนะจากเซฟนี้อาจจะ เปลี่ยนแผนยาวๆกลับมาใช้ไอโอดีน เหมือนเดิมนะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเริ่มเบื่อแผนที่เคยชื่นชอบของที่เป็นแผนมูรินโญ่แล้วนะกลับมาใช้แผนเดิมนะครับก็เริ่มจากโคลอนเนี่ย นักเตะผมไม่ได้ซื้อใครเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีสตาฟโค้ชเหมือนเดิมนะฮะเข้ามาห้ารายนะครับโค้ชสามนักกายภาพบำบัดสองนะครับก็แนะนำให้ หามาให้ครบนะ ให้ดู ตารางฝึกสอนนะนี่ก็ เขียวหลายตัวเลยนะมีอยู่ตัวหนึ่งไม่เขียวนะตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรทำไมไม่เขียวแถมยังแดงด้วยนะ ดื้อนะตัวนี้ดื้อนะ ในช่องเอ่อ physical นะครับส่วนช่องอื่นๆตัวนี้เป็นนักเตะปีกขวานะ attacking ก็มีขึ้นบ้างนะครับ นี่นะมีขึ้นมีแดงบ้างมีเขียวมีแดงบ้างนะฮะ ก็ตามนี้นะแนะนำให้หา staff coach มาให้ครบ ห้าตำแหน่งแล้วก็ผู้ช่วยผู้จัดการอีกหนึ่งตำแหน่งรวมถึงนักกายภาพบำบัดอีกสามตำแหน่งหรือ physique นั่นเองนะ physio นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่ ผลการแข่งขัน ของทีมโครอนนะฮะ ในรอบ Opening Stage เนี่ย ผงาดคว้าแชมป์ครึ่งแรกไปได้ด้วยการชนะสิบห้าเสมอสองแพ้สองนะครับยิงไปห้าสิบหกประตูเสียไปสิบสี่ประตูยิงเยอะเสียน้อยที่สุดนะฮะถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยผมมองว่า โคลอนนี่เต็มที่ก็ได้ top five นะแต่ผิดคาดนะเล่นดีนักเตะเล่นดีหลายตัวเลยนะครับผงาดขึ้นไปคว้าแชมป์แบบ ทิ้งอันดับสองถึงแปดแต้มเลยนะ ทิ้งเยอะด้วยนะครับผม แล้วก็รอบ closing stage รอบสิบเก้านัดสุดท้ายนะรอบที่สองนะก็ผงาดคว้าแชมป์อีกนะสองครั้งรวดเลยนะโอ้โหรู้สึก เล่นสบายเล่นง่ายนะ อรอบ closing stage ก็ชนะไป สิบหก เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ ยิงไปอีก ห้าสิบเก้า ประตูนะครับ เสียไป ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ประตูนะ เสียเยอะขึ้นนะครับผม แต่ยิง เยอะเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองรอบเนี่ย opening stage เนี่ยผมใช้ผู้รักษาประตู หนึ่ง ตัวนะครับ สิบเก้า เกมนะ แล้วก็รอบ closing stage อ่ะก็ใช้ผู้รักษาประตูอีก หนึ่ง ตัวนะ เพราะว่าในทีมโคลอนนะมีผู้รักษาประตู สอง ตัวที่ผมอยากทดลองนะ เพราะว่าค่าพลังนี่น่าสนใจทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับอาดาวซันโวนะ เป็นของดาริโอ ไกเนกานะครับ เป็นศูนย์หน้าของโคลอนเองนะ ยิงไป สี่สิบเจ็ด ประตูนะครับ ก็ผลงานทั้งหมดทั้งมวลของทีมนะ นี่นะโคลอนลงไป สามสิบแปด เกม ชนะ สามสิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงไป มากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ประตูเลยนะ แล้วก็เสียน้อยด้วยนะ สามสิบแปด ประตูนะครับ นี่นะฮะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวกลับมาดูผลงานรายตัว รายตัวของอ่า นักเตะของทีมโคลอนนะฮะ เริ่มตั้งแต่ ผู้รักษาประตูตัวแรกนะ ตัวนี้นะครับ โจคินนะ โจคิน อ่า ถ้าอ่านชื่อนักเตะแต่ตัวผิดไปขออภัยด้วยนะ บางตัวไม่ใช่บางตัวหลายตัวไม่คุ้นเลยนะ อันนี้โจคิน อ่า อิลิอิลิโกเตียนะ ประมาณนี้นะ นี่เข้ารังก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งในสายตาที่มองเห็นนะ ตัวนี้ผมให้ลง สิบเก้า เกมแรกใน Opening Stage นะครับผม ก็ลงไป สิบเก้า เกม เสียประตูไป สิบสี่ ประตูเสียน้อยนะ เล่นดีนะครับ แล้วก็ Man of the Match ไป หนึ่ง เกมด้วยนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ tackling ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ วิ่งไป tackling ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ แล้วก็เรตติ้งจบค่อนข้างสูง เจ็ดจุดหกสาม เลยนะ ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ สอบผ่านเลยนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปก็ พอรอบ closing stage เนี่ย ไอโจคินเนี่ยผมไม่ได้ให้ลงเลยนะ ให้เรียวดีอาร์สลงนะ สิบเก้า เกมหลังนะครับ นี่นะ ค่าพลังก็ค่อนข้างสวย เหมือนกันนะนี่นะครับ แต่ผลงานสู้ตัวแรกไม่ได้นะครับเรียวดีอาร์สเสียไป ยี่สิบสี่ ประตูนะครับ เสียไปมากกว่าลงนะ แต่ Man of the Match ไป หนึ่ง เกมนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลไม่ดีทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ tackling ได้ หนึ่งจุดสาม ด้วยนะครับ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะ ถือว่าเกือบสอบผ่านนะ แต่ว่าก็ยังสอบไม่ผ่านนะ มีหลายๆ ไม่ใช่มีหลายเกม มีอยู่บางเกมนะที่แหม อ่าคู่แข่งยิงมาไม่เซฟเลยนะยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้าเลยประมาณนี้นะครับ การทั้งสองตัวจริงๆก็ จดชื่อไว้ทั้งสองตัวก็ได้นะเอาไว้เป็นเป็นผู้รักษาประตูมือสองหรือมือสามก็ได้สำหรับท่านที่เล่นทีมใหญ่ๆในยุโรปนะก็ ถือว่าเป็นช้อยทางเลือก นักเตะสำรองที่ดีทั้งสองตัวเลยนะครับ ต่อไปเป็นกองหลังนะผมให้ยืนหลังครบสาม จริงๆเกือบครบนะเกือบครบนะน่าจะโดนแบนไปสองเกมเนี่ยลงไป ดูค่าพลังก่อนนะครับพลังค่อนข้างสวยนะครับพาโบโมลาน พาโบโมแลนนะโมลานโมแลนอะไรประมาณนี้นะ อ่าลงไปสามสิบหกเกมนะครับขึ้นไปยิงได้ด้วยนะสี่ประตูนะครับส่งไปสาม man of the match สองผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลค่อนข้างเยอะค่อนข้างดีนะและก็ tackling ดีด้วยนะครับ สี่จุดหนึ่ง นะครับยิงเข้ากรอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคิดดูนะ ได้ประตูสี่ประตูแล้วก็ยิงเข้ากรอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มั่นใจว่าทั้งสี่ประตูเนี่ยยิงเพียงแค่สี่ครั้งทั้งฤดูกาลหรือเปล่าแล้วก็เป็นประตูด้วย <laughs> ผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเป็นการยิงหรือเป็นการขึ้นไปหม่งในลูกตั้งเตะหรือเปล่านะ ขี้เกียจย้อนดู report นะ อ่ะ แล้วก็จบเรตติ้งที่ เจ็ดจุดหกหนึ่ง นะถือว่าสอบผ่านเลยนะตัวนี้นะสอบผ่านเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเจอร์มัน เกอร์บาโดนะครับผมเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์นะครับผมให้ยืน ปีกเอ้ยไม่ปีกผมให้ยืนแบ็คขวานะถ้าอ่าใช่ผมจะยืนแบ็คขวานะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะลงไปสามสิบสี่เกมยิงสองส่งเก้าแมนสองผ่านบอล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แท็กได้ สองจุดห้า นะแล้วก็เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหกแปด ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่าตำแหน่งไอ้อ่าขาที่ถนัดคือขาขวาเท่านั้นด้วยนะ <laughs> ก็ตามตำแหน่งเลยนะครับทำได้ทำดีนะครับ ตัวต่อไปแอเรียล เปเรยาเปเรล่านะครับแอเรียลแอเรียลเปเรล่านะครับเป็นกองหลังแล้วก็แบ็กซ้ายด้วยแล้วตัวนี้ผมให้ยืนแบ็กซ้ายเอ้ยไม่ขออภัยผมให้ยืนกองหลังนะครับหลังกลางนะฮะ ก็ลงไปสามสิบแปดเกมครบเลยนะครับขึ้นไปส่งได้แปดครั้งนะฮะผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ tackling ได้ สามจุดหนึ่ง นะครับ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสี่สอง หูเรตติ้งแบบ ผมมองว่า ผ่านแบบฉิวเฉียดเลยนะผ่านแบบฉิวเฉียดเลยนะครับ ก็ ถือว่าสอบผ่านแบบ ขาหนึ่งอะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอ่อต่อไปนะฮะ ต่อไปนะเดลิโอเซซ่า โตเลโดนะครับผมให้ยืนแบ็กซ้ายตามตำแหน่งเลยนะตัวนี้นะ ก็ลงไปสามสิบสี่เกมนะฮะยิงสองส่งห้านะผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดห้าสาม ถือว่าสอบผ่านแบบฉิวเฉียดเช่นกันนะตัวนี้นะครับ ดันเต้อูนาลี่นะครับเป็นแบ็กซ้ายที่เป็นแบ็กซ้าย support นะ <laughs> ผมไม่ค่อยให้ได้ลงนะครับก็ลงไปแค่สี่เกมครับสำรองสี่นะฮะแต่ก็ลงไปทำผลงานได้ดีนะครับยิงหนึ่ง Man of the Match หนึ่งผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสองห้า นะฮะนี่คืออ่า average rating ห้าเกมล่าสุดคือ หกแปดเจ็ดหกแปด นะครับก็ดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปนะครับ ก็ถือว่า อืมจะแนะนำดีไม่เอาอายุเยอะแล้วด้วยนะถือว่า ก็ผ่านไปก่อนดีกว่าแล้วกันนะฮะอายุเยอะแล้วนะ ไม่มั่นใจว่าเล่นฤดูกาลเดียวแล้วจะ retire เลยว่าตัวนี้ลงไปน้อยหน่อยนะฮะ อ่าอัลไซเดสปิโคลี่นะครับก็ขออนุญาตผ่านดีกว่านะครับค่าพลังก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายตาสบายใจเท่าไหร่นะ ตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวในทีมเลยนะ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ Defensive Midfielder Center มีตัวเดียวในทีมแล้วก็ให้ยืนตำแหน่งเดียวตำแหน่งเดิมนะแล้วก็ลงไม่ครบด้วยเพราะว่าบางเกมไอ้บางช่วงมีการบาดเจ็บนะฮะเนี่ยตอนนี้ก็ยังเจ็บเจ็บช่วงท้ายฤดูกาลด้วยนะครับแล้วก็บางทีก็โดนแบนนะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ เจ็บยังไม่ record นะเจ็บล่าสุดนะช่วงท้ายฤดูกาลนะครับแล้วก็มีแบนเนี่ยแบนไปสองครั้งนะฮะ red card กับ อ่าห้า five yellow ห้าเหลืองนะ ลงโดนไปสองเกมนะครับ ค่าพลังค่อนข้างสวยนะฮะ ผลงานก็ ลงไปสามสิบสี่เกมขึ้นไปยิงได้แปด ประตูด้วยนะฮะแล้วก็ส่งได้ห้านะครับผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ tackling ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ สี่จุดสอง นะครับ ยิงเข้ากรอบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เรตติ้งจบสูงมากนะ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ถือว่าสอบผ่านเลยนะฮะก็แผนมูรินโญ่เนี่ยก็ เป็นแผนที่ปั้นมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะเป็นแผนที่ปั้นมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะมิดฟิลด์ตัวรับตัวไหนเล่นดีก็คือดีดีใจหายเลยนะ สบายใจสบายใจเลยนะอ่ะต่อไปนะเป็นปีกขวานะครับตัวนี้ผมให้ยืน มิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็ลงไม่เยอะเท่าไหร่นะเป็นตัว support นะฮะลงไปเจ็ดสำรองหนึ่งนะครับยิงสองส่งหนึ่งนะผ่านผลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ หกจุดแปดแปด ถือว่ายังตอบอะไรได้ไม่มากนะแล้วก็ลงตามตำแหน่งที่ไม่ถนัดด้วยนะครับ ขอผ่านไปก่อนนะฮะ อามาตินโรมัน โลม โลแมกโนลี่นะแหมชื่อนามสกุลยาวนะ ก็ ลงไปแปดเกมเท่านั้นนะส่งไปหนึ่งด้วย <laughs> ไม่ใช่ส่งไปหนึ่งส่งไปเพียงแค่หนึ่งเองนะ แล้วก็ผ่านผลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบดีหน่อยนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม แล้วตัวนี้ผมให้ยืนมิดฟิลด์ตัวกลาง <laughs> บางเกมผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับด้วยนะไอ้ที่ มิดฟิลด์ตัวรับตัวสำคัญบาดเจ็บนั่นแหละ <laughs> ผมให้ตัวนี้ยืนมิดฟิลด์ตัวรับนะ ก็ ค่าพลังตามนี้ผลงานก็ตามนี้นะครับผ่านไปเลยนะฮะ ยังตอบอะไรได้ไม่มาก ลงให้ ให้ลงตำแหน่งที่ นักเตะไม่ถนัดนะ <laughs> ไอ้นี่ปีกขวาอีกตัวหนึ่งนะ ปีกขวาทั้งสามตัวมีเยอะมากนะ ทีม Colon นะ แล้วก็ผมไม่ค่อยได้ลงนะ ขออนุญาตผ่านเลยแล้วกันนะครับ เอสเตบาน บาเลนเซียนะครับ ตัวนี้ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางลงไป สามสิบห้า เกมนะครับ ยิง สิบแปด ส่ง สิบเอ็ด แมน หก ผ่านบอล เจ็ดสิบสี่ แท็กได้ดีด้วย สองจุดหนึ่ง นะ ยิงเข้ากรอบ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรตติ้งจบสูงถึง แปดจุดศูนย์สาม เลยนะครับ สอบผ่านแบบไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะ จดชื่อไว้ได้เลยนะ แต่ก็ใช้น่าจะใช้งานได้อีกสัก สามสี่ ปีประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ ค่าตัวนี่ไม่มั่นใจว่าแรกเริ่มมาผมลืมดูว่าเท่าไหร่ แต่ตอนนัดตอนนี้ล่าสุดล้านเจ็ดแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าเล่นในเหรียญอังกฤษก็ลองซื้อไปใช้ดูนะครับ อ่าโรดอนโฟอาคิโนนะอาคิโนนะโรดอนโฟอาคิโนนะ อ่าตัวนี้เป็น ปีกขวาตัวนั้นดูนะปีกขวา อ่า เอาขออภัยตัวนี้แนะนำไปแล้วนะขออภัยนะ อ่ะตัวนี้นะคริสเตียนเซอร์แมนเทนนะ <laughs> ผมอ่านผิดแน่เลยคริสเตียนเซอร์แมเทนนะต้องอ่านวันนี้นะเซอร์แมเทน อ่าเป็น ตัวรุกอเนกประสงค์ตัวหนึ่งแต่ กึ่งออกไปทางปีกซ้ายมากกว่านะตัวนี้ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ นี่นะ เอ็ม ซี นะครับ ก็ ลงไป สามสิบสอง เกมยิง สิบสอง ส่ง สิบเอ็ด Man of the Match สี่ นะครับผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แล้วก็เรตติ้งจบสูงถึง เจ็ดจุดเจ็ดแปด สอบผ่านเลยนะครับ ตัวนี้นะ ค่าพลังก็ไอเดียบางจุดก็แหมรู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าเล่นดีนะครับ คาร์ลอส โมราเลส ซานโตสนะครับ ตัวนี้ผมให้ยืนเป็น หน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นเองนะ ตามตำแหน่งเลยนะฮะ ก็ลงไป ยี่สิบห้า เกม ยิง สี่ ส่ง สิบเอ็ด ผ่านบอลสำเร็จ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยิงเข้ากรอบค่อนข้างแย่นะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสองแปด ถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะ ตัวนี้มีโอกาสให้โอกาสเยอะนะ แต่ว่าแหมดีตรงที่ส่ง สิบเอ็ด เนี่ยแหละ แหม แต่ก็ยังสอบไม่ผ่านแหละ ในโดยรวมนะ โดยรวมนะ สอบไม่ผ่านนะครับ อ่า คลาดิโอกราฟนะ ก็เป็นหน้าต่ำ ผมให้ยืนหน้าต่ำตามตำแหน่งเลยนะ ก็ลงไป ยี่สิบ เกมนะครับ ยิง สี่ ส่ง ห้า แมน หนึ่ง ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะ อ่า เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสามห้า นะ เกือบนะ เกือบนะ ค่าพลังค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าผลงาน แหม ยังไม่สุดนะ ยังไม่สุด อ่ะ ผ่านไปก่อนนะ ก็จดชื่อไว้ได้นะตัวนี้นะ อายุไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็ค่าพลังก็ดูสวยดีนะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะ อ่า กราเบียล มิกไลโอนิโก โอ้โห อ่า ค่าพลังก็ แหม ก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดยเฉลี่ย โดยความคิดส่วนตัวนะ ประมาณนี้นะ ก็ ดีในบางจุด แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ค่าพลังกึ่งกึ่งกลางกลางนะ ก็ลงไป ยี่สิบสาม สำรอง สอง นะ ยิงไป สิบเอ็ด ส่ง ห้า แมน สาม ผ่านบอลสำเร็จ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ แหม เรตติ้งดีด้วยนะ <laughs> ถือว่าสอบผ่านเลยนะ ค่าพลังแบบดูความตั้งใจแค่ สาม เองนะ นักเตะอินดี้นะ <laughs> โอ้โห สอบผ่านนะอ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะ ค่าพลังแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่สอบผ่านแล้วอ่ะ อ่ะ ต่อไปนะ คริส คริสเตียน คาสตินโยนะครับ เป็นกองหน้าตัวเป้าเลย แต่ตัวเนี้ยผมให้ยืน กองหน้าตัวต่ำนะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ยืนหน้าเป้าด้วยนะ ตัวนี้นะ ก็ผลงาน ลงน้อยหน่อยนะ แล้วก็ผลงานไม่ค่อยดี เรตติ้งจบไม่ค่อยดีด้วยนะ แต่ผม แต่ผมยังไม่ตัดสิทธิ์ตัวนี้ไปนะ ผมมองว่าถ้าตัวเนี้ยได้ยืนหน้าเป้า ตั้งแต่แรกเริ่มนะ โอกาสที่จะสร้างผลงาน มีนะฮะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมโครอนเนี่ย อ่า คอย support หลายตัวนะ แล้วก็ถ้าไปยืนในทีมอื่นๆนะ อ่า อย่าง ผมมองถ้าไปยืนทีมระดับ อ่า เกรด B ของพรีเมียร์ลีกนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ไม่น่าจะต่ำไปดิวิชั่นหนึ่งนะ เพราะว่าดิวิชั่นหนึ่งไม่ ไม่มั่นใจว่าจะมีค่าเหนื่อย จ่ายให้หรือเปล่านะ ถือว่าน่าจะเป็นตัวแบกที่ดีเลยนะ สำหรับทีมระดับเกรด B ในพรีเมียร์ลีกนะ ประมาณนี้นะ ผมมอง ผมมองอย่างนี้นะครับ อ่ะ สุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวยิงของทีมดาริโอไกเกน่านะ กีเกน่า ประมาณนี้นะ อ่ะ ชื่อ ชื่อนามสกุลอ่านประมาณนี้นะครับ ก็ลงไป สามสิบแปด เกมครบเลยนะ ยิงไป สี่สิบเจ็ด ประตู ส่งไป ห้า Man of the Match สิบสอง นะ ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ไม่แท็กเลยนะ ศูนย์จุดศูนย์ เลยนะ โอ้โห ไม่เข้าบอลไป ไปหาบอล คู่แข่งเลย ยืนรับยืนรอบอลอย่างเดียวเลยนะ อ่า เรตติ้งจบสูงที่สุดแล้วนะ แปดจุดสี่ห้า นะ สอบผ่านแบบไม่มีข้อกังขาเลยนะครับ อ่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างก็จดชื่อไว้ได้เลยนะครับ ก็ รอบหน้าจะเป็นทีม ถัดไปนะ ผมไล่เรียงอักษรเลยตอนนี้ตัว C แล้วนะ ทีมถัดไปนะ ก็ฝากติดตามด้วยผมลืมว่าตัวทีมไหนนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ โอเคก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับการทดลองคุมทีม Colon de Santa Fe นะครับ อ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ฝากกด subscribe One Life Channel ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก อะไรอ่ะ อันนี้ผมเริ่มง่วงแล้วนะตีสี่แล้วนะ อยู่ๆก็มาเล่นเกมแล้วก็มา record เป็นคลิปเฉยเลยนะคือคืออะไรก็ไม่รู้นะ โอเคก็ตัดจบไปเลยดีกว่านะครับ ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ